สวัสดีค่ะ เอลี่นะคะ เอลี่จากร้าน usedbrand แปดแปด นะคะ วันนี้นะคะ เอลี่จะพามา Afternoon Tea ที่โรงแรมสยามแคมเปญสกี้นะคะ วันนี้นะคะที่โรงแรมเขาได้จัดธีมคริสต์มาสนะคะ เอลี่ก็เลยอยากจะพามาชมบรรยากาศที่โรงแรมนะคะ โดยปกติแล้วโรงแรมนี้นะคะ เอลี่มาบ่อยมาก เพราะว่าเอลี่จะชอบมาเช็คอิน ถ่ายรูปกระเป๋า รีวิวกระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมที่เอลี่ชอบมาทานอาหารด้วยนะคะ ร้านอาหารที่เอลี่ชอบที่โรงแรมนี้ก็คือร้านอาหารสระบัวนะคะ เป็นร้านอาหารไทยแบบฟิวชั่นนะคะ แล้วก็ที่นี่เอลี่จะชอบมา afternoon tea บ่อยๆ ไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็คือที่เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่จะแบบมาพักผ่อนแบบจิบชายามบ่ายที่นี่คือดีอาหารอร่อย ขนมอร่อย พนักงานบริการดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะเอลลี่จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ธีมคริสต์มาสกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Afternoon Tea กันนะคะ Afternoon Tea วันนี้เอลี่เลือกเป็นชา เป็นชาที่ไม่มีคาเฟอีนนะคะ เป็นชามิ้นท์แล้วก็เดี๋ยวดูขนมในเซต Afternoon Tea นะคะว่ามีอะไรบ้าง ในเซตของเขาเนี่ยจะมีขนมปังนะคะ แล้วก็จะมีของคาวของหวาน ของคาวเนี่ยก็จะมีsmoked salmon มีทาร์ตไข่ แล้วก็ของหวานเนี่ยก็จะมีเป็นมาการอง ช็อกโกแลต แล้วก็เค้ก หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ น่ารักจริงๆเลยไม่อยากทานเลย เสร็จจาก Afternoon Tea แล้วเดี๋ยวเอลี่พาไปช้อปปิ้งที่พารากอนต่อนะคะ เพราะว่าเอลี่มีไปซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันค่ะ นี่นะคะ เอลลี่ก็จะพามาซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าขอไม่บอกนะคะว่าซื้ออะไรอยากให้ลูกค้าเซอร์ไพรส์จริงๆ แต่ว่า เป็นของขวัญจากใจเอลลี่นะคะ อยากตอบแทนลูกค้าที่สนับสนุนร้านเอลลี่มาโดยตลอดนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ถ้าไม่มีลูกค้าคอยสนับสนุนเอลลี่เนี่ย เอลลี่ก็จะไม่มีวันนี้เลย ก็เลยอยากจะมอบของตอบแทนเล็กๆน้อยๆให้นะคะ หวังว่าลูกค้าจะพอใจกับสิ่งที่เอลลี่ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวลองดูในร้าน Chanel ดูดีกว่าว่า แต่เขาตกแต่งปีใหม่ได้สวยเนาะธีมปีนี้ เป็นเหมือนแบบ อวกาศนิดๆ แต่ว่าดูดูหรูหรูหราตามแบบฉบับของ Chanel น้ำหอมของเขาก็มีหลายกลิ่นนะคะ อุ้ยวันนี้อุ้ยริบบิ้น ริบบิ้นธีมปีนี้ก็คือน่ารักกรุบกริบมากเลย น่ารักมาก โอ้ น้ำหอมกับโลชั่น แอบหอมนะเนี่ยกลิ่นนี้ เดวิล เดวิลกลิ่นนี้เอลี่ใช้อยู่ หอมมาก อืม อ๋อ เซตนี้ เซตนี้จะออกหวานๆ เอลี่ก็ใช้อยู่ เอลี่ใช้ตัวโลชั่นของเขา อันนี้เป็นกาเบรียล กลิ่นของกาเบรียล อุ้ยน่าใช้ซะทุกอันเลย ถ้าซื้อให้ลูกค้าหมดได้เนี่ย เอลี่ก็ต้องมีกำไรแบบ เยอะนิดนึง <laughs> แต่ว่ารับรองลูกค้าที่ได้ไปชอบแน่ๆเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ลูกค้าดี ของ Chanel ก็คือเยอะมาก แล้วก็ดีงามทุกไอเทม สี สีดีมากเลยอะ สีดี อุ้ย อันนี้ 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 อันนี้เป็น คอลเลคชัน limited ค่ะ คอลเลคชัน limited โอเคค่ะ เดี๋ยวรอเขาเอาของขวัญมาให้ค่ะ นี่นะคะ เอลี่ก็ได้มาซื้อของขวัญให้ลูกค้านะคะ วันนี้เอลี่ซื้อไป สามสิบ ชิ้นนะคะ สามสิบ ชิ้น เพราะว่าเอลี่มีซื้อไปไว้ที่บ้านแล้วประมาณ สิบ กว่าชิ้น รวมๆแล้วซื้อประมาณ เกือบ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อกระเป๋าเอลี่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม เอลี่ก็จะแจกของขวัญให้ลูกค้าที่ซื้อยอดตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ นี่ นี่นะคะก็เป็นของที่เอลี่ซื้อไปเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญปีใหม่ให้ลูกค้านะคะ วันนี้คือครบและเยอะมากๆเลย สำหรับ อี พี นี้เอลี่ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปขนน้องๆกลับบ้านเพื่อไปให้ลูกค้าค่ะ ยังไงขอบคุณนะคะที่ติดตามเอลี่ สวัสดีค่ะ